สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องปัญปัญลำเพลิน Official นะคะมื้อนี้นะคะเฮานะคะมีสปอนเซอร์ผู้ใจดีนะคะ จากทีมบ้านฮักปันปันพี่ศรัทธานะคะ ฝากซื้อเครื่องดื่มนะคะ ไปให้ทีมคอนวอยนะคะ ไปกันเลยค่ะ นับอยู่ได้เนาะ โอ้ยขอไปเอาหุ่นก็ได้แม่ เอาหุ่นก็ได้ แดดร้อน ถ้าต้องดูแลเจ้าของก่อน ไปเลยค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะเมื่อในแดดฮ้อนนะคะ
ไปค่ะ
ขอบคุณบ้านฮักน้องปันปันด้วยนะคะ ขอบคุณแทนทีมงานคอนวอยนะคะ ไป
เอาน้ำบ่ค่ะ แจกน้ำค่ะ คนละขวด
หยิบคนละขวดลูกหยิบคนละขวด
โอเคครับ
ทีมงานคอนวอยค่ะ ทีมงานบหลับบนอนมาเอาเครื่องดื่มด้วยจ้า
ขวดคนได้แล้วก็มีนะฝั่ง
แจกกันเลยค่ะ แจกกันให้แน่แจกให้แน่ค่ะ คนละขวดคนละขวดจ้า ขอบคุณ ที่ศรัทธาขอบคุณทีมงานบ้านฮักน้องปันปัน คนละขวดคนละขวดอากาศฮ้อนๆ
พูดเหมือนคนเฮ็ดงานยังสูง
เออพูดคนอยู่สูงๆอ้ายยืนแน่จ้ายืนแน่
วันนี้คนลงมากิน
ยืนให้กันเลยค่ะ กินแล้วก็เก็บอันนั้นนี่ลงมาน้ำ มาเลยจ้ามาเลยมาเลย
เลือกเอาค่ะพี่
อย่าแย่งกันค่ะ อย่าแย่งกันได้ตองอูทุกคนจ้า เดี๋ยวตองอูให้ทุกคนนะคะ
แย่งแม่ตองอูกันใหญ่เลย
เขาแย่งน้ำแย่งน้ำ
ค่ะไป
อะไร
ได้ทุกคนค่ะคน
ได้ทุกคนจ้า ได้ทุกคน แต่ได้น้ำได้เครื่องดื่มนะคะ ต้องอูเอาไว้ก่อน ไอการอ่อน
บอกมือใส่คนนั่นน่ะบอกมือใส่ผู้สูงนั่นบอกมือไม่บายใส่นั้นเลิฟอยู่ว่าสิ
ยื่นอันไหนเนี่ย ฮัลโหล ผู้ใดอยู่สูงสูงลงมาเอาเด้อลงมาเอาลงมาเอา ทีมงานไปใส่เบิร์ด
แล้วเพิ่นหิวเพิ่นสิลงมาดอกเพิ่นมาหรอก
ไปไหนหมดอ่ะ ทีมงานอ่ะคอนวอยไปใส่เบิร์ด
คือว่า30คนบ่พอเด้อนี่
บ่พอ แต่ว่าเพิ่นก็พากันอันนี้อยู่เอาไว้
อันนั้นเพิ่นเอาแล้วจ้ะ
พวกประดับพวกหยังมาได้คืนอยู่เพราะว่า
จ้าสั่นก็ฝากให้เพิ่นนำเด้อค่ะ
ฝากให้เพิ่นนำ
เพิ่นพี่น้องเพิ่นน่ะเพิ่นขึ้นทางสูง
คนละขวดคนละขวดแบ่งกัน
เหลือหลายอยู่เด้อพุ่นเนาะพุ่นน่ะ เจ้าน่ะบอกจำนวนเกินบ่เป็นหยังดอกให้เพิ่นแบ่งๆกัน
อันนั้นค่านั่นผู้นั่นเพิ่นเมื่อยเนาะเพิ่นอยากกินขวดหนึ่งสองขวดกันนี่โอ้ยจะซูมคักหลาย เอาละเอาไว้จ้าเอาไว้ให้แล้วเอาไว้เพื่อเพิ่นน้ำแซ่กันไว้
ฝากให้เลาแหน่
แซ่ใส่ถังน้ำแข็งไว้เย็นๆ
เพิ่นบ่มีดอกสิไปเสียใส่ถัง
มีนักแขกถังน้ำแข็ง
ป๊าดมากินแต่แซ่บแท้พ่อเบิ่งนะใส่บักม่วงม่อมให้เบิ่งแหน่คำใหญ่ๆเลย
โอ้ยมันเจ็บแล้ว
<laughs>
ปะจากเศษน้ำ แจกเครื่องดื่มแล้วเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศของมื้อนี้ บริเวณงานไปค่ะ
ได้เลยค่ะไปเลยค่ะแล่แน่ๆวันนี้
มื้อนี้นะคะกับ
พุ่นล่ะเลี้ยวไปแต่ทางพุ่นล่ะเจ้า
ลานบางกะดีนะตลาดบางกะดี
ค่ะตลาด เฮีย ซุย
นี่จะว่าเฮี้ยอย่างดอก
ซุย
ค่อยมา มีหอดรถไฟนะคะตอนกลับก็บ่ต้องเป็นห่วงสำหรับคนที่ขี่รถแท็กซี่มาเขามีรถไฟให้กลับพร้อม นี่ค่ะ
รถไฟบ่เคลื่อนเด้ บ่ฮอดบ้านดอกเฮาปีหนึ่งก็บ่ฮอด ไปทางนี้
พี่ดีฟังพี่ดี อันนั้น
ได้น้ำไป
เดี๋ยวน้ำเครื่องดื่มสปอนเซอร์เองร้อยเอ็มร้อยคนละขวดทั้งใดหุ่น
แจกฟรีคนละขวดค่ะฟังนั่นเอาเลยเด้อ
แมนอันของพี่อันนั้นเอียก็พี่
จ้าเอาถามเอาน้ำเพิ่นเลยเด้อสิบ่ได้กิน
ไปเลยไปทำเอาแล้วมาแจกกันเออนี่เด่นแล้วย่างแจกอยู่
นั่นเด้นั่นเด้แล้วยางแจกโอ้ดีดี เต่าเปิดปุ่นเด้อเสือแล้วน่ะ
เดี๋ยวให้ยัง โยกอยู่
แบ่งปันคนละนิดคนละหน่อยนะคะจาก ทีมงานบ้านฮักน้องปันปันจากพี่
พี่ศรัทธา
ศรัทธา
ใจดีพ่อ
กินค่ะเอาหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเปิดแล้วยิ้มเขียวหวานหวานนี่ฝนฝนเบิ่งฝน
อย่าง
ฝน
ผู้ใด
ไปนะภาพ
ไปมา
ไปครับไป
ไปเบิ่งนางเอกนางผี เอาเมียคอนวอยเอาละเต
เอาเลยเอาเลยก้อนวัว
เอาแล้วนั่นเห็นบ่ คักคักนอนอันนั้นมีผัวคอนวอยผัวก็ไปให้เมียก่อนโพดโพอยากแต่เมียบ่ได้กิน
ไม่ธรรมดาละ
เอามีหอดปลาคอน อันนั้น
อ่ะ
ปันปันว่าสุดนี่แต่เมื่อใดนี่ แต่เมื่อวานนี่บ่
อย่ามาน้อง
ตั้งแต่วันนี้แหละ ใส่สุดนี่มันคืออันนั้นนางเอกอันเลี้ยงสุสานคนปิ่นเถอะ ลั่นทม
งามเด้อน้องงามอย่าบุลลีน้อง
ลั่นทม
สวยนะ
อย่าง บ่มีผู้ย่องก็ย่องก็ของสวยนะพัน <laughs> วันนี้กับบรรยากาศนะคะ ด้านหลังเวทีบรรยากาศกว้างขวางเป็นลานปูนนะคะฝนตกก็ไม่ต้องกลัวขี้โคลนนะคะ มาได้เลยค่ะลานปูนอยู่ที่
กลัวที่สุดค่ะคือหน้าตองอู
เอาอีนี่บูลลี่กูอีกแล้ว เดี๋ยวมึงจะเจอเดี๋ยวมึงจะเจอเจอจังๆเจอจังๆเจอจังๆ
ฟ้องเลย
เจอจังๆเจอ
ฟ้องเลยคำขอโทษเป็นเงินสดเร็วๆฟ้องเอาเงินสดมาเลย
เอาอันนั้นข้างหลังนี่คือเลิศแท้นี่ เลิศนะนี่
เลิศอยู่
เวลานั่งก็จะไม่มีใครเข้ามาได้ไงข้างหลังไงเป็นอันนั้น
แต่
เป็นบอร์ดกันคนเข้ามาด้านหลังด้านหลังเต้น
ใช่เต็นท์
โอ้เต้น เป็นมันเป็นภาษาศัพท์ เป็นเขาไปถามข่าวแม่โดมได้ยินข่าวว่าแกงปันปันมานี่
มันปันเนี่ยแหละแกงเรา
ปันปันแกงเล่าบ่
แม่เว้ยผมเขาว่าได้ว่า
นี่ยังผ่านมาหนีเด้
เป็นยัง ว่าฉันยางพานได้บ่
ยังไม่ให้ยังนี่
ฉันยางพานได้มันบ่อันนี้ยางพานเอา
บ่ได้จักคน แม่ก็ใส่แรงงานคือกันมื้อคืนนี่
จะคือบ่ให้
ใส่แรงงาน
แม่ก็ใส่
บ่คือบ่
แบบใดใส่แรงงานแบบใดมาขึ้น
แรงงานคือกัน มื้อคืนนี่
ใส่แรงงานแบบใดเอา
ปันไปมันโตไล่
เป็นอย่าง
ฉันยากกว่าเซเว่นฉันเมื่อย
เห็นอยู่ฉันย่างหนีนางตัวฉันย่างหนีนางนางย่างสาเนาะนะผู้เฒ่าเนาะ
เออ
เราว่าเจ้าเถาเราว่าเจ้าเถา
เนี่ย
แต่ว่าน้ำกรดรับสกาเวียนี่ไปทางไม่ตัว
ฉันก็ฝ้าวยางเธอก็ย่างน้ำฉันมาทันเพิ่นเลยว่าฉันมาถ่าเรา
สกาเวียหนีตัว
เนี่ยผู้เฒ่ายางเนาะเจ้าผู้ใดสิถ่าเนาะยางเยื่อนคืออย่างนี้ เอาอีหลันผมอีกแล้วโอ้
เจ้าว่าคนนี้เนี่ย
ตกใจเบิด โอ้นางเอกนี่หรือคน
โอ้ยอย่าว่าน้องแล้วน้องผิวเด้อแล้วก็ยั่วคอนวอยเรื่อยๆ
ฮะ คนหรือนี่ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาคือ อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เศร้า
น้อยค่ะ เป็นแดนเซอร์ได้เลย
นายเด้
อันนั้น ลอกให้ได้มีหมองนางเด้อ เสียบปลั๊กมือใดนะก็ตรงประเด็นจักเทีย ให้ได้มีหมองนางได้ด้วยจ้า
โอ้ยที่นั่งเยอะวันนี้
อย่าไปเอาเป อย่าไปเอาเปมากูเบิ่ง อันนั้นปลั๊กไฟแต่ละมือนะบ่ตรงหม่องจักมือ
โอ้ย
คันบางเทียตักมาเฮ็ด แห่งเฮ็ดอยู่จังเสียคุ้ยกัน ว่าแม่นอันนี้สิล่ม
เอากล่องปรับสิ
หน้าขาวบ่
ขาวเนี่ยเอากล่องก็ไหนสิเดี๋ยวนะ
หน้าละมุนแห้งเด้อ
ละมุนนี่
ละมุน ละมุนหนีหนีหนีกูย่านหนีหนี
เอาไหมอารมณ์เสียไหมสามสี่
อัน อารมณ์เสีย
อารมณ์
เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย
เอา เขาบอกเฮ็ดบ่อยากเฮ็ดเขาบอกเฮ็ดบ่อยากเฮ็ด
อย่าตีน้องนางเอกเลยนะนางเอก
อย่ามือแรง
มาแล้ว
มาเลย
<laughs>
เขาเศร้าแล้ว
ยังเมื่อคืนบ่หลับบ่นอนยางมาสั่น
ไปทางคุณ
ไปเดี๋ยวพี่น้องค่ะเดี๋ยวต้องอูจะพาไปเบิ่งฟังพุ่นมานี่ด้านเขายางรอบแล้วเนาะเมื่อกี้นี่ไปเบิ่งรถไฟแล้วก็ไปเบิ่งรถปั่นไฟแล้วก็ไปเบิ่งหม่องนาง วุ้ยคอนวอยสิไปเอาหยังล่ะ อันเบิ่ง10มื้อก็บ่อาบน้ำขนาดอันนั้นพักมื้อวานนี่ก็บ่พากันอาบมาแล้วเลย
บ่บาปเขาแท้ บ่บาปเขาแท้ เอา
แม่ค้าก็อยู่ใกล้ๆเด้อค่ะ
มีหูมือวันนี้แหละ
เออแม่ค้าก็อยู่ใกล้ๆมองขายของก็อยู่ใกล้ๆ
มองแลนคือแลนลงเห็นกระโปรงวันนี้ละ
เออ อันขึ้นถึงเวทีปุ๊บจะกินอีหยังกะห้องเอิ้นลงมาเอ้า สร้างของได้เด้อจังซี่นะ
อัน แอบผู้เบาเจ้าแม่นั่น
โอ้ยเจ้าผู้บ่าวอยู่ไส
ส่วนน่ะแอบยิงนั่นย่างเสียเสีย
เอ้าเฮ็ดหน้าคือลิงแท้ โอ้ยบ่คือลิงดอกเบิ่งแล้วคือคิงคอง
อย่าบอกบาปเขาหลาย นั่นนั่นเห็นบ่บอกเห็นบ่น้องงอนเลยน่ะน้องงอนไปงอเลย
โอ้ย มาบอกตันนาย โอ้ยฮ้อนแดด
ไปเบิ่งพอกาใจเรื่องหยัง
ไป
ไปยามคนหน้าพุ่น
พยายามพี่ยามน้อง
สิได้ปิดคลิป เขาไปในโฮมซะไป
ฮ้อนสิละลายบ่
คนนางแหลอยู่แล้วบัดนี้สิเป็นคำ
เปียแบบเอเล่ยางออกลันเว ความมักสองเอา จะล้าไข่คือนอนจังซี่
เขา
วันนี้เราจะพามาสำรวจการนอนนะคะ การนอน
ฟาดเหลี่ยมยำยำเสียมเงาตา สวัสดีพ่อการชัยค่ะ
ฮ้อน
ฮอนรัก
อากาศมันร้อน ท้องขอยเลยหลอกเลย
เดี๋ยว
ท้องหลอก
ไปซุบซ้ำเอา
ค่อยสิพาไปสูบ
มาปิดวงเนี่ยคนพนักปิดวง
เดี๋ยวพาไปสูบร้านทองเฮียจังฮะ เป็นทองสามฤดู
จ้าจ้า
ฤดูแรกเดือนอาราม
เป็นบรรยากาศค่ะพี่น้อง
จ้าคุณนายเครื่องเสียงจ้า
นี่ก็นั่นคือ
คุณนายเครื่องเสียงจ้า
คุณนายเครื่องเสียง
จะเห็นบอกขึ้นนี่
เห็น
น้ำกันมาสั่น
บอกที่ไปที่มายังคือได้ฉายาคุณนายเครื่องเสียงพอ
อ้าวเอาใจดูว่าดู
กะนั่นล่ะ
กันนั่น
กะนั่นล่ะ
บ่แม่เรามักหยอกผู้ใหญ่สายันเรามักหยอกเราว่าหยอกผู้ใดก็บ่คือหยอกตองอูเราเลยมา
ผู้ใด
เล่ากับหลงมักเจ้านั่นล่ะบ่ซั่นเพิ่นบ่มาหยอกดอก
หยอก บ่แล้วนั่น
คนเฮาถ้าบ่มีใจมันบ่หยอกดอกมันต้องมีใจล่ะ
นั่น
อย่าหา
แต่ว่า
เห็นบ่
เว้าหา
หนาคือกันอยู่เด้เนาะ
เออ
คนสิได้กันเนาะ
หนาคือกันอยู่เนาะ
อันนั้นสายัน20อันนี้สายัน40เนาะ
จักน้อยก็ได้ง่ายเลยเด้นี่
ย้ายไปไสอีก
ตลาดคุณมาลัยเด้ พอลุง
เอา ง่ายกันสิได้ง่ายตัว เอา พี่น้องค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆกับ สำหรับผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ปันปันต้องลาไปก่อนขอบคุณสำหรับพี่ศรัทธาแล้วก็ทีมบ้านฮักปันปันทุกผู้ทุกคนค่ะที่ส่งกำลังแรงใจมาให้พวกเราแล้วก็ส่งน้ำดื่มเย็นๆนะคะ ไปให้ทางคอนวอยแล้วก็ทีมงานนะคะ
บ่มีน้ำบ่มีน้ำ
ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ
บ่มีน้ำมีแต่
สวัสดีค่ะ